สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำสามชั้นหมก ผักกวางตุ้งนะคะ ย่าพรก็ เอาข้าวเบือใส่ลงไปก่อนค่ะ ข้าวเบือก็ตำไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่หรอก ข้าวเบือนี่เป็นข้าวสารนะคะ เพราะว่าย่าพรไม่มีอันนั้น ไม่มีข้าวเหนียว เป็นข้าวสารข้าวเจ้าค่ะ ย่าพรก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงนี้ย่าพรก็ตำใส่พริกแห้ง พริกขี้หนูแห้ง พริกขี้หนูสดนะคะ แล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำใบยะนางลงไปนะคะ ใส่ไปสัก3 ทัพพี แล้วก็ใส่ ใบแมงลักค่ะ กับชะอมลงไปค่ะ แล้วย่าพรก็เปิดเตานะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็หมกนะคะ หมกใส่กระทะค่ะ พรก็เอาฝานี่ปิดค่ะ ย่าพรขอเปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ หมกหมูสามชั้นของย่าพรนะคะ กับผักกวางตุ้งค่ะ หมกในกระทะนะคะ แล้วก็คอยเปิดดูคอยคนค่ะ ให้ทั่วๆ เดี๋ยวย่าพรลองชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง มีเค็มมากแค่ไหน หอมค่ะ หอมน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็หอมเครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงย่าพรก็ใส่พริก ทั้งพริกขี้หนูแห้งกับพริกขี้หนูสดนะคะ พริกแดงจินดา ใส่กระเทียม ใส่หอม ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า แล้วก็ตำด้วยกันค่ะ ก่อนกลับหน่อยนะคะ รสชาติอร่อยค่ะพอดีค่ะ เพราะว่าเครื่องแกงนั้นย่าพรก็ ใส่เกลือลงไปตำนะคะ ก็เลยไม่ต้องเติมน้ำปลาลงไป เพราะว่ามีเกลือคือมีน้ำปลาร้าแล้วเค็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเปิดฝาก่อนนะคะ พอดีฝานี้มันก็ไม่ใช่ฝากระทะก็เลย เป็นฝากระทะอันอื่น เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ รอให้หมูสามชั้นสุกดีๆเผื่อเหนียวค่ะ ย่าพรก็ไม่ปิดฝาแล้วนะคะ เพราะว่าสุกใช้ได้แล้วแต่รอแค่หมูหน่อย ขอให้เปื่อยๆหน่อยค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ รับรองว่าอร่อย เพราะว่าน้ำปลาร้าของย่าพรน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะย่าพรซื้อมา เดี๋ยวชิมอีกทีนึงเผื่อน้ำแห้งไปแล้วจะเค็ม อร่อยค่ะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะ น้ำมันก็จะขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ เพราะว่าเป็นหมกสามชั้นค่ะ หมูสามชั้น น้ำก็ข้นหน่อยๆค่ะ เพราะว่าย่าพรไม่ได้ใส่ข้าวเบือเยอะนะคะ ข้าวเบือนี่เป็นข้าวสารนะคะ ข้าวสารค่ะ เพราะว่าข้าวสารข้าวเจ้าอ่ะ เพราะว่าบ้านย่าพรไม่มีข้าวเหนียว ย่าพรก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เอาขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ หมกหมูสามชั้นใส่ผักกวางตุ้งนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ